อืมขึ้นว่ามีกี่โมงกัน
Plug model โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Plug model นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับกล่องปริศนาอีกแล้วนะ ที่มาทุกอาทิตย์เลยนะครับ โอเค มา อ่า มาดูกันดีกว่า ว่าข้างในนี้มันจะคืออะไรนะครับ ไป โอเค แกะกันเลยนะครับ จริงๆ อยากแกะตั้งแต่ที่บ้านแล้วแหละ
เนี่ยเดี๋ยวที่เรามันจ่ายอยู่เห็นป่ะ
ก็ต้องเก็บใจไว้นะครับ มาแกะที่นี่นะครับ
เราก็เห็นว่ามันจ่ายก็เลยให้
อึ๊บ อืม อืม
เขาส่งตรงจากที่นู่นมาจริงว่ะนี่คือกล่องแต่แค่กล่องมัน
อืม อืม กล่องซ้อนกล่อง อ่ะ อันนี้ก็จะมีแถม
ตัวพีนะ
buckle รีไว้นะครับ เอาไว้ก่อน แล้วก็เอาออกมา เอาออกมา ฮึบ มีอะไรข้างในวะติ๊กไว้ด้วย
เออ
เรียบร้อยเลย อืม กล่องด้านในนะครับ อันนี้อาจจะไม่ใช่งานเนี้ยบนะ หรือเปล่าไม่รู้นะครับเพราะว่ามันหลุดมา
อันเนี้ยดิ
อ้าวหาจับไว้อีกนะ อืม นี่นะครับ อ่า ชื่อของมันคือ
ดีไซน์
Desire Driver นะครับ ของ Kamen Rider Geats นะครับ หรือว่า
เออกล่องเหลี่ยมนี่หว่า
Grease นั่นเองนะ หรือ อ่า มีชื่ออื่นไหม
ก็กรีดไง
<laughs> Grease นะครับ ไม่ใช่ Grease นะ Grease ที่ไม่ใช่ Grease นะ ไม่ใช่ Grease ในวิวนะ
อืม
โอเค ด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
กล่องแบบใหม่ด้วย
อืม กล่องหนักอยู่นะ อ่า เล็กกว่า ซี เอส เอ็ม นิดนึงนะครับ ซี เอส เอ็ม จะกว้าง
เพราะว่ามันไม่มันไม่แค่ว่ามันเป็นกล่องแบบใหม่เพราะว่ามันตันไปเลยมันไม่มี
แต่ก็เท่าๆไอ้นี่นะ Amazon
เออมันไม่มีหูหิ้วแล้ว
ข้างหน้านะครับ จะมี Magnum แล้วก็ Boost แล้วก็
บูส แฮมเมอร์
Hammer อ่ะ ชื่อนี้ชื่ออะไรนะ
อาร์มแฮมเมอร์
ไอเนี้ย Buckle นะครับเออ Buckle อันนี้ก็จะเป็น
บัคเคิล
Buckle พิเศษสองอันนะครับ ข้างบน ก็จะเป็นอย่างนี้ เปลี่ยนร่างได้
สิบล่าง
สิบร่างนะครับ ถ้าเป็นบัฟฟ้าก็จะเปลี่ยนร่างได้เพิ่มนะ ข้างล่างก็จะไม่มีตราดิโทยหรือเปล่า
ไม่มีไม่มีไม่มี
เอานี้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ เมื่อกี้เห็นไหม
เห็น
เอาให้ดูอีกที ยังไม่เห็น
เห็นเป็นแมกนัม
กล่องก็บางเหมือนเดิมนะครับ <laughs> พอไออะไรนะ Zero One เอ้ย ไม่ใช่ Zero One นะ Ark Zero ออกมานะครับ ก็บางเรียบร้อยเลย ตรงนี้ก็จะเป็น นี่ไงถ่ายอยู่นี่ไง ตรงนี้ก็จะเป็นวิธีเล่นนะครับ หนึ่งสอง
อืม
สาม สี่ เอ้ย ไม่ใช่สี่ดิ มีสี่ป่ะเนี่ย สี่ ห้าหก
อืมเจ็ดแปดเก้าสิบ
เจ็ดแปดเก้า สิบ สิบวิธีเล่นนะครับ
สิบล่าง
แกะเลย
พอมันไม่มีหูหิ้วแล้วมันรู้สึกแปลกๆเลยนะ
อืม อืม เอาไว้ที่ออกก่อน
มีมาสไรเดอร์เอามา เอามาแล้วเหรอ
แกะแบบ safe ๆหรือว่าโบ๊ะไปเลยโบ๊ะไปเลยแล้วกัน <laughs> โบ๊ะไปเลย
กล่องมันจะไม่ไหวแล้วมันโบ๊ะไปเลย
ไม่ได้เก็บกล่องอยู่แล้ว
อันนี้งานงานงานจากญี่ปุ่นนะไม่ใช่ดีทอย
ไม่ได้เก็บกล่องแล้วที่เทิร์นไว้ชนเพดานนี่คืออะไร
ไม่มีครับ
ถามนู้นสิ
อันนั้นกันดั้ม
อ๋ออันนั้นของเขา
อ่ะแล้วก็ไม่มีวิธีเล่นด้วย
ใช่โหลดเอาครับ
ต้องไปโหลดเอาอีกแล้วนะครับ
บนดันบัตเทอร์นี่นี่ที่เล่นอยู่นี่
ปึ๊บข้างใน
แม่แม่น่ะเลย จับเลย
ที่เล่นอยู่นี่
มันเปลี่ยน บางทีมันเป็นที่
ไปโหลดเอา
ที่เล่นอยู่นี่ฮะ
ล็อก ไม่ อันนี้มันเป็นแมสเขาให้มา
อ่ะข้างในนะครับ
แต่ดูดูหนังได้ดูแล้วเล่นไง
มันแนบมาก
เอาเอาไหนก่อน
คือมัน
คอยดีกันดิ
คอยดีของกรีซนะครับ หรือว่าจิ้งจก
มันขึ้นไหนตอนนั้นมันฝุ่นเกาะ
จอก <laughs> จิ้งจอกจอกอย่างเดียวเลย คอยดีก็จะเป็นอย่างนี้ใสๆนะครับ ไม่รู้ว่ามันอ่านบาร์โค้ดตรงไหนนะ
ใช่ ไม่มันไม่อ่านมันไม่มีมันใส่ไปเลยใช้ฝาขวดแทนได้
มันไม่มีนะครับ อืม แล้วก็อะไรอีก เอาไอ้พวกนี้ก่อนไหม
อืมเอาบัคเคิลกัน
อันนี้ก่อนแล้วกัน buckle นะครับ
แฮมเมอร์เฮ้ย
hammer
สีสวยอ่ะ
เออสีมันสวยสวยมากเลยนะ
สีชมพูนะครับ ก็ถ้าเป็น เอส ดี ก็จะเหมือนกันนะ สีแบบ Decade อะ Decade
ไม่ใช่สีชมพู
ซามาเจนต้า
อืม ก็จะเลื่อนลงขึ้นเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ แล้วก็ข้างหลังก็จะมี
มันคือสีมาเจนต้า
ปุ่มอยู่ตรงนี้
ไปจิ้มกับตัวเข็มขัด
ต่อไป
แมกนัม
แมกนัม buckle นะครับ
แมกนัมนี่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องทำสีเลยมั้งเนี่ย
มันใส่ต้องทำอยู่ ก็จะเหลือนิ้วก้อยไว้ทำไมก็ไม่รู้นะ เป็นประมาณนี้ข้างหลังนะครับ ตรงปุ่มกดก็จะมีเลื่อนอย่างนี้ นะ แล้วก็กระจกนะครับ มันจะมีลูกเล่นข้างในนะ ที่สามารถรับแสง
อืม
คนละอย่าง แล้วก็จะขึ้นมาเป็นคนละสีได้นะครับ ตรงนี้
ลื่นไหมเอ้ยลื่นเหรอ เอ้ยลื่นอยู่ ทำไมมันเล่นกันค่อยจังวะ
ก็มันกดทีเดียวแล้วมันติดเลยไง หมุนไปทีนึงมันติดเลย
อ่า
ไอ้หลายช่องนี่มันเอาไว้พวกนี้ออกก็จะกะให้หมุนแล้วมันดังแกรกที่หลังอ่ะ เพราะว่าอันเนี้ยกดแล้วมันแกรกไปเลย นะครับ ปุ่มกดก็ลื่นๆอยู่นะ อ่ะ <laughs> อ่ารีวิวเสร็จแล้วอาจจะขายต่อนะ หรือไม่ก็รอไอ้เบสมันซื้อ รอเบสมันซื้อซอมบี้นะครับ
แมกนัม
ต่อไป บูส
โอ้โหสู
บูสอะไรนะ
บูเฉยๆเลย
บูสบัคเคิลนะครับ สีก็จะแตกต่างจากในซีรีส์นิดหน่อย เพราะว่ามันจะดูฟุ้งๆกว่านี้นะ แล้วก็บิดขึ้นบิดลงเหมือนกันนะครับ
แต่ดีกว่า Excel
อืม อืม อันนี้นิ่มๆนะ ไม่เหมือน Zero One นะ ก็ได้อยู่นะ พอ พอได้อยู่นะครับ อ่ะ ข้างหลังก็จะเหมือนกันนะครับ บิดขึ้นบิดลงมีค่าเท่ากันนะ
แต่มันดูตันกว่านะ
อืม โอ้โห อันนี้ <laughs> โล่งอันนี้ตันนะ
อันนี้ยังโล่อันนี้แม่งตันเลย
คือในซีรีส์จริงๆมันจะต้องมีเสียงเนาะ แต่ถ้าทำ ซี เอส เอ็ม ก็ได้จะมีเสียงแหละ ตอนเรียกไอเนี่ย เรียกมอเตอร์ไซค์มานะครับ ต่อไปใส่เข็มขัด กับ เอ่อล็อกหลัง
เฮ้ยตอนนี้เปลี่ยน
ให้ดูประมาณนี้เลย
แต่ตัวล็อกหลังเหมือนเดิมเหมือน จี โอ
เดี๋ยวขอไปดูแกะดูข้างในก่อนว่าใส่สายนี่ได้เปล่านะครับ ถ้าใส่ไม่ได้ก็ ไว้แค่นี้แหละ
กระเพลกระเพลคาเมลคาเมลเอา
อ่ะแล้วก็เข็มขัด จี โอ นะครับ ที่ไปถอดแบบในคอมแล้วก็ทำใหม่นะ
<laughs>
แล้วนี้กูจะเก็บ <laughs> งงๆอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ปุ่มเปิดอยู่นี้ ไม่ได้ใส่ถ่านนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นปุ่มกดนะครับ กดแล้วมันจะเด้งขึ้นเป็นสปริงนะ อืม
มันกลับหัวมาหรือเปล่า
แล้วก็ ข้างๆก็จะเป็นอย่างนี้
อันไหนอันไหน
ไม่ไม่อยู่นี่อยู่แล้ว
อ๋อ
เนี่ยเพราะว่าลำโพงต้องอยู่บนอ้าวลำโพงอยู่นี่เอาต้องด้านข้างดีกว่าเอ้ยต้องข้างล่าง
เออ
หรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพราะว่ามันไม่ได้นับเนี่ยไม่ได้อ่าน
ไม่รู้อ่ะ มันไม่ fix มาอยู่แล้วอะ
อืมข้างหลังนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบ จี โอ เลยนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตันๆไม่ได้เป็นรูเหมือน จี โอนะครับ
อืม
โอเคใส่ถ่าน
ไอ้ จี โอ G G O จี โอ ตันนะ จี โอ แบบเนียนไปเลยนะ
อ๋อเหมือนกัน
ใช่แต่เนี้ยมันจะมีรูแต่ จี โอ มันไม่มีรู
อ่ะ อ่า ถ่านนะครับใช้ สาม เอ สามก้อน อะไรก็ได้นะครับแต่ถ้า
แนะนำ
เอ้ยไม่ได้ ถ้าแนะนำก็ติดต่อมา <laughs> เดี๋ยวแนะนำให้นะครับ ทักทักเพจ Plug Rangers มาเดี๋ยวติดต่อให้ เดี๋ยวจะขึ้นชัดๆเลยว่าใช้ถ่านอะไร มันจิ้มตรงไหนเอาจิ้มตรงนี้นะในกล้องเห็นไหม เอาใกล้ๆหน่อยก็ได้ไหม
เห็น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 
แล้วก็หมุนนะครับ
เหมือน จี โอ เลย
ก็จีโอ
โคมคง จี โอ ไงแค่ดูเหลี่ยมกว่า
อืมนะครับเข้าเข้าไปโปรแกรม ทรี ดี นั่นแหละเปลี่ยนเรียบร้อยตัวใหม่เลย ใช้ถ่านทำก้อนนะครับ ก้อนหนึ่งเก็บไว้เพื่ออะไรก็ไม่รู้
ใช้ DX ตอนต่อไป ตัว ทูไซด์ไดเวอร์ไง
ถูกไหม ต่อชีวิต DX มึง ใส่เข้าไปสามก้อน
แบบคิวบัสไง
อืมเรียบร้อยแล้วก็ปิดฝา ปึ๊บอ่ะเรียบร้อยนะครับแล้วก็ <laughs> กดเปิดตรงนี้ข้างล่าง อ่ะประมาณนี้โอเคไปคาดเข็มขัดกันเลยดีกว่า โอเคแกะรีไว้ก่อนนะครับลืม
ของแรงนะเนี่ยเนี่ยของแรงของแรง
เหรอ
ใช่เพราะคนต้องคนพีนั้นถึงจะได้นะไม่รีไวอ่ะ
อ๋อเฮ้ยแต่มันก็มีขายแยกอยู่ไม่ใช่เหรอ
ใช่แต่มันแพงไง
เดมอนไง
ดีมอนโคตรสวยเลย
กดดิ
มันได้
สปริงนะครับเด้งๆเวลาเปลี่ยนด้านก็ต้องหมุนอันนี้
ใช่
ก็จะเสียเวลานิดนึงนะ ก็จะมีไฟตรงกลางใช่ไหมอธิบายไปด้วยเบส
อ่ะใช่มั้ง
แล้วก็ใส่อันนี้เข้าไปนะครับก็จะ
คอยดูดี
เป็นฉากที่เข้าไปใน อ่ารอโดดครับห้องรอโดด
อืมห้องรอโดดอ่ะ
<laughs> ประมาณนั้นแล้วกันนะถูกด้านไหมเนี่ย เรียบร้อยนะครับ ก็หมุน อ่ะก็จะมีเสียงประมาณนี้ แค่นั้นนะครับ ใส่อะไรก่อนดี ค้อนก่อนไหม
แต่
ด้านด้านอ่าที่ใส่นะครับ จะมีสัญลักษณ์สีชมพูอยู่ ก็ใส่เข้าไปกึ๊บใส่ไม่โดนนะครับ เพิ่งเล่นครั้งแรก แล้วก็ทุบ
เฮ้ยไฟโคตรสว่าง ให้ดี ไฟ
อ่า ไฟก็จะมีตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้สองจุด
อือฮึ
เป็นสี่จุดข้างๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้
สาม
สอง สอง ดูดีๆดิ อ่ะ
ไม่หมายถึงว่ามันเป็นสามที่ไงหนึ่งสองสามไงตรงกองด้วยไงคอยดีด้วยไงหมายถึงว่าอย่างเงี้ย
ก็เป็นห้าจุด
เออเจ็ด
ห้าจุด สองกับหนึ่ง
อือฮึ
โอเค ลองเปลี่ยนด้านดู หรือว่าใช้ทำให้ตายก่อน
ทำทำต่างก็ได้ค่อยรีมูฟออน
อ่ะทำให้ตายครับ ทุบทีนึงใช่ไหม
อือฮึ
หรือว่าทุบกี่ทีก็ได้
ทีเดียวทีเดียวทีเดียว
ทุบสองทีอ่ะ ได้ไหม
อืมไม่รู้อะ ไม่มี
อ่ะ สไตล์เหมือนเดิมนะครับ
ถ้าเกิดเป็นดูออลจะมีคำเพิ่มด้วย
อ่ะโอเค ต่อไปเปลี่ยนด้าน
รีมูฟ
ใช้นี้นะ แล้วก็ ใช่ไหม
อือฮึ
โอ้โห เสียว
แล้วก็จะไปอยู่ที่ขา
เสียวตีไข่เหลือเกิน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่า อ่ะลองดู
เหมือนเดิม
Hammer Strike นะครับ เวลาหมุนก็หมุนได้แค่ อ่า เอานี้ขึ้นนะ ด้านนี้ขึ้นได้ไหม ไม่ได้นะครับ
เฮ้ย
ลัง
หมุนหมุนตรงข้ามกับ จี โอ อ่ะ
มันจะลังนะครับ
ใช่ป่ะ
อืม
ตรงข้ามกับ จี โอ จี โอ มันหมุนได้หมดเลยเนี่ย
อืม แล้วเวลาถอดนะครับ ก็จะเป็นด้านข้าง เห็นไหมเอ่ย สีเทาตรงนี้ ในกล้องอะเห็นไหม
เห็น
กดแล้วก็ดึงออกมานะครับ
เนียนเนียนเลย
ประมาณนี้ แมกนัมอย่างเดียวก่อนนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ย เอาว่ะ ริวคีมันมาว่ะ โอเค แล้วก็หมุนทีหนึ่ง อ้าว กดไม่ได้แปลงร่างเลย
กดไปแล้ว กดไปแล้วเฮียกดไปแล้ว
เออ ได้ที
เออ แมกนัม
อ่ะ กดไกลได้ไหม
ต้องหมุนก่อน
ไม่ได้แล้ว
ได้ยิงได้
ยังไงเงี้ยเหรอ
เออ
โอเค มาลองใช้ทำให้ตายไหมนะครับ อืม นะ ประมาณนี้ก็น่าจะยิงเลยละมั้ง ไม่มีหมุนในนี่แล้วนะครับต่อไปเปลี่ยน
อืม จำไม่ได้
remove อืม อ่า ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็กด อ่ะ
อันนี้เปลี่ยนเสียงกันนะ
<laughs> เป็นเสียง ประมาณนี้แล้วกันนะ เฮ้ย โหนี่มันสีสีว่ะ ก็ถ้าเปลี่ยนข้างมันก็ต้องเอ่อเหมือนจะเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้นี่ใหม่
อืมถ้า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 ใส่ถ้าใส่เพิ่มไปอ่ะ
reset ใหม่ อ่า
ถ้าใส่เพิ่มไปแล้วก็บูสต์
อืมกระปูหมา
อันนิดเดียว
ฮึบ
มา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  เห็นชิน บูทมันดูมันดูตันมากเลยนะ
อืม
ดูใหญ่มาก
โอเค ต่อไปทำให้ตายนะครับ บิดกี่ทีก็ได้มั้งนะ
อืม หยุดเออ เหมือนบูธตอนนี้ในเรื่องจะเป็นบัคเคิลที่โกงที่สุด
อืม
เพราะใช้ได้แค่ครั้งเดียว
อ่ะ ลองใช้บิดทีดึงดู จะเป็นเสียงเหมือนเดิมหรือเปล่า
เพลงมันมาแล้วอ่ะ
อ่า นะครับ ก็ถ้าบิดทีนึงก็จะเหมือนใช้เลย กับบิดหลายๆทีก็จะเหมือนชาร์จ
ชาร์จ
ต่อไปเป็นข้าง เมื่อยว่ะ แล้วก็บิดเหมือนเดิมนะครับ ถ้าไม่ตายเหมือนเดิม งั้นว่าบิดทีเดียวแล้วกัน อ่ะ ประมาณนี้
ดูกี่ร่างเลยวะหนึ่ง หนึ่งสองหก
รีไวท์อะไรอะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกร่างแล้วเนี่ยเมื่อกี้
รีไวท์เอาเดียวก่อนไหม ต่อไป
<laughs> ดีไว้
โอเค ต่อไปนะครับ เป็นรีไวท์เดี่ยวๆก่อนนะ
โดน
แล้วก็ทุบเข้าไปนะครับ
อันนี้คุณกลายเป็นดีเคไปเลย
ถ้าเป็น เอ่อ ถ้าเป็นเสียงแกนก็จะดอกหูหน่อย อ่า โอเค ทำให้ตายก่อน อ่ะแค่นี้เลยนะครับ
อืม
ต่อไปเปลี่ยนด้าน หรือว่าอ่ะเปลี่ยนด้านไปเลยก็ได้
ปึ๊บปึ๊บแล้วก็หมุน
แล้วก็หมุนนะครับ
เออ
อ่ะต่อไปลองกดสองครั้งสามครั้งดู
เดี๋ยวเราจะรีมิก รีไว้ต้องใช้คู่กับบูส
อ่ะประมาณนี้นะครับ ต่อไปเริ่มร่างคอมโบกันเลย อันนี้
ขบวนพระเอกถ้าแบบนี้ต้องใส่ต้องใส่บูทก่อนใส่บูทกันบูทก่อนเพราะว่า
ต้องต้องใส่บูท อ่ะใส่บูทฝั่งนี้
เฮียกลับหัวอยู่ถูกปะล่ะต้องใส่บูทก่อนต้องใส่
อ่ะงั้นกลับกลับมากับเดิมนะ
ถ้าแบบเออ ต้องใส่แมกนัมก่อนเออ
โอ้ย
เออ
เยอะแยะ
เพราะเพราะตอนมากลับหัวมันใส่บูทไปข้างบนไง
โอเค แมกนัมกับบูสเอ้ยเออถูกแล้วนะครับ
โคตรใหญ่ โหลอ่อน
หมุนไม่ไปอ่ะ เห็นไหมเมื่อกี้มันยิงเลยหมุนไม่ไป
อืม
อ่าต่อไปเล่นหวัดเสียวอันนี้หน่อย สลับด้านแล้วก็เดี๋ยวจะสลับมาเหมือนเดิมนะครับ โอ้ย อ่ะสลับมาเหมือนเดิม โอ้ยอันนี้โดน แต่ไม่แรงเท่าไหร่ไม่เหมือน จี โอ เพราะ จี โอ แม่งสามร้อยหกสิบ
อืม
แล้วแม่งเพิ่มแรง ทำไม่ตาย อ่ะหมุนได้ทีเดียว ต้องรอไหมหรือว่าต้องบิด
บิดบิดอีกที หนาจะมีคำว่า Grand Victory เข้ามาด้วย
อืมก็เล่นยากอยู่พอสมควรนะ
อืม
เล่นยากไว้อันนี้
เออ
ต่อไปคอมโบ
นาโกะ ของน้องแมว จะเป็นค้อนกับบูท
อะไรบ้าง ค้อนกับบูส
เออนี่ใช้วันนี้เลย
เสียบค้อนก่อน อ่ะเสียบค้อนก่อนนะครับ
อือฮึ ต้องเงี้ย บูทไม่ใช้ได้กับทุกอย่างนะ
อืม อ่ะต่อไปถ้าไม่ตายรวมยังไงเอ่ย
นะทำไมก็ค้อนก่อนแล้วค่อยบูท
มีไหม ค้อน
อืม ตอนแรกมันแค่นี้แหละมันก็ค่อยเปลี่ยนเป็น remove on เนี่ยปุ๊บ อ่า remove on มันก็ใช้ท่าไม้ตายของบูส
ก็ บูทเลยใช่ไหม
บูทเลย อืม เห็นปะอืม
อืม
ลูกเล่นมันเยอะนะ ก็จะเป็นคอนก็ไปติดจรวดข้างหลังก็ปู
แต่ว่าถ้าที่ถ้าไม่ตายหลักๆจะอยู่ด้านนี้นะครับด้านนี้ก็จะ
อืม
ใช้ได้เหมือนกันแหละแต่ว่ามันจะติดด้านนี้ก่อนนั่นเองถ้าเล่นให้มันสมจริงก็ใช้ด้านนี้
เหมือนเสียงเสียงมันจะฝั่งไอ้นี่ก่อนฝั่งนี้ก่อนฝั่งข้างล่างก่อน
ต่อไป
รีไวบูส
ก็อันนี้ไม่ต้องถอดนะครับพับแล้วก็
ดีอ้าว
เอ้าทำไมเป็นบูทไทม์เสร็จแล้วต้องด้านนี้เหรอ
ไม่ไม่ใส่ใส่เหมือนเดิมแต่ต้องแต่ต้องหมุนบูทก่อน แล้วก็หมุนบูท เออ
คิวกะ
หรือว่าจะทำท่าเมื่อกี้ ทำอะไรได้
นั่นก็แปลว่า ก็ต้องเป็นอ๋อ ต้องเป็นบูทเสียบด้านนี้แทนแต่พระเอกใช้คนละฝั่ง
ก็ส่วนใหญ่ไม่จะเสียบบูทก่อนแล้วมันค่อยกลับหัวไงเห็นปะล่ะเออ
อ๋อ อ่ะเอาเป็นว่าเหมือนทำเก็บกับหัวแล้วกันโอเคต่อไปทำให้ตายก็จะต้องกดด้านนี้ก่อนนะครับ
อืม อืม
อืมประมาณนี้ต่อไปกับหัว เสียวโอเค
โดนอะไรเงี้ย ก็เอาลองบูส
ไม่เจ็บเท่า จี โอ จี โอ แม่ง
ฟาดฟอก
ไลวอตทั้งอันเลยหนักชิบหายแถมฐานด้วย ต่อไปบูส
ไม่มีแกรนนะ
นึกว่ารีบิก อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับรีวิวหมดยัง
หมดแล้ว
หรือว่าต้องบวกกับคอนอีกรีไว้
ไม่ต้องก็ได้เพราะมันไม่ได้ใช้ แต่มันใช้แค่นี้ไงในเรื่องอ่ะ
อืมอ่ะก็รีวิวให้แค่นี้แล้วกันนะครับก็ถ้าเป็น อ่าตัวค้อนหรือแมกนัมเสียงก็จะเหมือนกันแหละนะครับ แค่นั้นเองโอเค แค่นี้แหละนะครับ
แต่ให้ทำท่าแปลงร่างหกตัวป่ะ
เออเดี๋ยวไปโชว์ท่าแปลงร่างหกตัวให้ดูนะท้ายคลิป
อืม
ไปจ้า
จะทำจริงเด็ก
โอเค อ่าเวลา กลับร่างก็จะมีเสียงด้วยนะครับไม่ใช่กลับร่างสิดึง
คอดี
คอยดีออกนะครับ ดึงออกฮึบ อ่ะแค่นี้เลยนะครับ
โอเค เราสามารถทำคอยดีเองได้นะ
เออ
ใช้ฝาขวดสองอันพอ
ใช่ เอาจริงเอาอันนี้ไปหลอกก็ทำอันอื่นได้แหละ
อืม
เดี๋ยวโลกนี้ก็จบลงแล้ว เฮชิ เอาละ นี่คือไฮไลท์ของฉันล่ะ ผมจะปกป้องโลกใบนี้เอง เฮชิน ฮึบ
เช่ เราจะนี่กันเหรอ ให้ชิน
เอาแล้วนะ เฮนชิน